เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีไอ้ความรู้สึกแย่ๆที่เราพยายามจะหนีเนี่ยมันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องดีๆในชีวิต
อืม
หรือกลับกันเลย ความรู้สึกดีๆ สบายๆที่เราวิ่งหา บางทีมันก็เป็นกับดักให้เราวนอยู่ที่เดิมโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
เป็นไปได้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ผ่านบทสนทนาตอนหนึ่ง ที่ท้าวสักกะจอมเทพท่านไปทูลถามพระพุทธเจ้าเลยนะ ว่าจะดับต้นตอของความขัดแย้งทั้งหมดได้ยังไง
อืม
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสคำตอบของพระพุทธเจ้าครับ ซึ่งมันน่าทึ่งมาก เพราะมันไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนอะไรข้างนอกเลย แต่อยู่ที่การจัดการความรู้สึกข้างในใจเราล้วนๆ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุข ทุกข์หรือว่าเฉย
ครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า ความรู้สึกแบบไหนที่เราควรจะเสพ หรือควรฝึกฝน แล้วแบบไหนที่ควรจะต้องหลีกให้ไกลเลย ทบทวนกันสั้นๆนะครับ จากครั้งก่อนที่เราคุยกันว่า ต้นตอของปัญหาความขัดแย้งทั้งหมดเนี้ยมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าปปัญจธรรม
ค่ะ ความคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่ง
ใช่ครับที่มันวนอยู่ในหัวไม่หยุดท้าวสักกะก็เลยอยากจะทราบว่า แล้วจะทำยังไงล่ะ ถึงจะออกจากวงจรนี้ได้
ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงตอบด้วยแนวทางที่เรียกว่า เวทนากรรมฐานค่ะ
เวทนากรรมฐาน
ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะยากนิดนึง แต่แก่นของมันง่ายมากเลย คือการเจาะจงพิจารณาที่ความรู้สึกหรือเวทนาเป็นหลักเลยค่ะ พระองค์ชี้ว่าความรู้สึกทางใจหลักๆ มีอยู่ สาม แบบ
ครับ
คือโสมนัสหรือความสุขใจสบายใจ แล้วก็โทมนัสคือความทุกข์ใจไม่สบายใจ แล้วสุดท้ายก็คืออุเบกขาที่เป็นความรู้สึกกลางๆเฉยๆค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเริ่มน่าทึ่งมากๆแล้ว
อืม
เพราะปกติเราก็จะคิดง่าย ๆ ว่า สุขก็ดีทุกข์ก็ไม่ดี ก็วิ่งหาความสุขหนีความทุกข์ไปสิ
ใช่ค่ะ
แต่พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าไอ้ความรู้สึกทั้ง สาม อย่างเนี่ยมันมีทั้งเวอร์ชั่นที่ควรเสพ คือควรฝึกให้มีขึ้น กับเวอร์ชั่นที่ไม่ควรเสพ คือควรเลี่ยง
ถูกต้องค่ะ
มันพลิกความเข้าใจเราไปเลย
ใช่ค่ะ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย เกณฑ์ในการตัดสินเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวความรู้สึกนะคะ แต่อยู่ที่ผลลัพธ์ของมันต่างหาก
ผลลัพธ์
ค่ะ พระองค์ตรัสว่าให้ดูว่าความรู้สึกนั้นทำให้กุศลธรรมเจริญขึ้น หรือทำให้อกุศลธรรมเจริญขึ้น
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือ ความรู้สึกนั้นมันทำให้เราดีขึ้น ฉลาดขึ้น หรือทำให้เราแย่ลง โลภมากขึ้น โดยมีตัวชี้วัดสำคัญเลยคือความเชื่อมโยงกับกามสุข
กามสุข
ค่ะ ความสุขที่เกิดจากการเสพผ่าน ตา หู จมูก ลิ้นกาย ถ้าความรู้สึกไหนมันดึงเราให้ไปยึดติดกับความสุขทางประสาทสัมผัสมากขึ้นเรื่อยๆ ก็แปลว่าเรากำลังมาผิดทางแล้วค่ะ
งั้น งั้นเรามาเริ่มจากฝั่งที่ไม่ควรเสพกันก่อนเลยดีกว่าครับ เอาอันที่น่าจะขัดใจคนส่วนใหญ่ที่สุดเลย ความสุขแบบไหนการที่กลายเป็นสิ่งไม่ดีได้ ฟังดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลยนะ
ในพระสูตรท่านยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ คือเรื่องการทานอาหารอร่อยๆ
โอ้โห ใกล้จริงครับ
คือความสุขที่เกิดขึ้นตอนที่อาหารแตะลิ้นเนี่ย ตัวมันเองไม่ใช่ปัญหานะคะ
ครับ
หาคือการยึดติดที่ตามมาหลังจากนั้น คือพอเรากินของอร่อยแล้ว จิตใจเราหมกมุ่น คิดวนเวียนอยากได้รสชาตินั้นอีก อยากให้มันอยู่ไปนานๆ
อ๋อ
สภาวะแบบนี้ล่ะค่ะ ที่พระองค์ชี้ว่ามันทำให้โลภะหรือความอยากความตะกละในใจมันโตขึ้นเรื่อย
โลภะเติบโต
ๆ นี่แหละค่ะ คือโสมนัสหรือความสุขที่ไม่ควรเสพ เพราะมันกำลังขุ่นอกุศลธรรมในใจเราอยู่
โอ้โห ชัดมากเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะ ผมนึกถึงตอนเราได้ของใหม่ๆ หรือดูซีรีส์เรื่องโปรด
ใช่เลยค่ะ
คือตอนได้มา ตอนดูก็สุขดี แต่พอความสุขนั้นมันผ่านไป ใจมันก็เรียกร้องหาอีก อยากได้รุ่นใหม่ๆ อยากดูตอนต่อไปเดี๋ยวนี้
นั่นแหละค่ะ
มันคือความสุขที่มาพร้อมกับความกระหายที่ไม่สิ้นสุดนี่เองสินะครับ แล้วโทมนัสกับอุเบกขาที่ไม่ควรเสพล่ะครับ
โทมนัสที่ไม่ควรเสพก็คือภาคต่อของความสุขเมื่อกี้เลยค่ะ คือการจมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจที่กามสุขในอดีตมันหายไปแล้ว
อ๋อ เช่น คิดถึงของอร่อยที่เคยกินแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ใช่ค่ะ หรือเสียดายวันหยุดที่เพิ่งผ่านไป แล้วก็มานั่งทุกข์ในวันทำงาน คือเอาใจไปผูกไว้กับอดีต
ครับครับ
ส่วนอุเบกขาที่ไม่ควรเสพนี่สิคะ คือกับดักที่แยบยลที่สุดเลย
เดี๋ยวสิครับ อุเบกขาที่ไม่ควรเสพนี่ ผมแทบไม่เคยได้ยินเลยนะ ปกติอุเบกขาเนี่ยถูกมองว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมเลยใช่ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะนี่คือกับดักของนักปฏิบัติหลายคนเลย ท่านเรียกว่าอัญญานุเบกขา
อัญญานุเบกขา
แปลตรงๆก็คืออุเบกขาที่เกิดจากความไม่รู้หรือความหลงนั่นเองค่ะ มันไม่ใช่อุเบกขาจากปัญญา แต่เป็นความเกียจคร้านที่ปลอมตัวมา
ความเกียจคร้าน
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ห้องเรารกมาก ฝุ่นหนาเตอะเลย แต่แทนที่เราจะลุกไปทำความสะอาด เรากลับนั่งมองแล้วบอกตัวเองว่า เราปล่อยวาง เราอยู่กับฝุ่นได้สบายๆ
อืม เหมือนเคยทำเลยครับ
ทั้งทั้งที่เรามีแรง มีเวลาที่จะจัดการมันได้ สภาวะเฉยๆแบบนี้ล่ะค่ะ คืออุเบกขาปลอม เพราะจริงๆแล้วมันคือการหลีกเลี่ยงความพยายาม ซึ่งต้นตอก็มาจากความอยากสบายส่วนตัว มันเลยจัดเป็นกามสุขรูปแบบหนึ่งที่แฝงมาเนียนมาก
เข้าใจเลยครับ มันคือการใช้คำว่าปล่อยวางเป็นข้ออ้างของความขี้เกียจดีๆ นี่เอง ที่น่ากลัวคือเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วย โอเคครับ เราเห็นด้านมืดไปแล้ว ทีนี้มาดูด้านสว่างกันบ้าง ความรู้สึกที่ควรเสพหน้าตาเป็นยังไงครับ ความสุขแบบไหนที่เราควรแสวงหา
คือความสุขที่เกิดจากเนคขมมะค่ะ หรือการออกจากกาม
เนกขมมะ
ซึ่งฟังดูอาจจะไกลตัวเป็นเรื่องของพระ แต่จริง ๆ แล้วมันคือความสุขที่ประณีตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ความสุขจากการให้ทาน การสละของเพื่อลดความตระหนี่ในใจเรา ความสุขจากการรักษาศีลที่ทำให้ใจเราโปร่งเบาไม่ต้องคอยระแวง
อ๋อ
หรือความสุขจากสมาธิที่จิตใจสงบ หรือแม้แต่ความสุขจากการเกิดปัญญา คือเมื่อเราพิจารณาเห็นความจริงว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงแล้วใจเรายอมรับได้ มันจะเกิดความเบิกบานที่ลึกซึ้งขึ้นมา ความสุขตระกูลนี้แหละค่ะที่ควรเสพ
พอจะเห็นภาพครับ เป็นความสุขที่ไม่ต้องพึ่งของนอกตัว แต่ประเด็นที่ผมว่าน่าจะเข้าใจยากที่สุดเลยนะ คืออันนี้ครับ โทมนัสที่ควรเสพ
อืม
ความทุกข์ที่ดีมันมันฟังดูขัดแย้งกันเองมากเลยนะครับ ความทุกข์จะดีได้ยังไง
ในทางธรรมะจะใช้คำว่าสังเวชค่ะ ซึ่งต้องขีดเส้นใต้หนาๆเลยนะคะว่า มันไม่ใช่ความหดหู่ซึมเศร้าแบบที่เราป่วยกัน
ครับ ไม่ใช่โรคซึมเศร้า
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันคือความทุกข์ใจที่กระตุ้นให้เกิดความเพียร เป็นความรู้สึกไม่พอใจในสภาพที่เป็นอยู่ของตัวเองในทางธรรม จนกลายเป็นแรงผลักดัน
อ่า
เช่น เราตั้งใจจะนั่งสมาธิทุกวัน แต่วันนี้ไม่ได้ทำ และเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ กระวนกระวายใจขึ้นมา
ครับครับ
ความรู้สึกทุกข์ใจแบบนี้แหละค่ะ คือโทมนัสที่ควรเสพ เพราะมันไม่ได้ทำให้เราจมดิ่ง แต่ผลักให้เราลุกขึ้นไปนั่งสมาธิให้ได้
อ๋อ เหมือนความรู้สึกของนักกีฬาที่ซ้อมแล้วทำได้ไม่ดี แล้วความผิดหวังนั้นกลายเป็นเชื้อเพลิงให้กลับไปซ้อมหนักกว่าเดิม
ใช่เลยค่ะ เป็นความทุกข์ที่สร้างสรรค์
และสุดท้ายอุเบกขาที่ควรเสพ ก็คือเป้าหมายสูงสุดของเส้นทางนี้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คืออุเบกขาของจริงที่เกิดจากปัญญาและสติ เป็นภาวะจิตที่ตั้งมั่น เป็นกลางสมดุลอย่างแท้จริง
ครับ
ที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ โดยไม่ถูกมันดึงเข้าไปในฝั่งที่ชอบหรือไม่ชอบ เหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวตอนลมพายุ ซึ่งภาวะนี้จะเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนอย่างจริงจังเท่านั้นค่ะ
แนวคิดเรื่องความทุกข์ที่สร้างสรรค์นี่มันทรงพลังมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อได้เห็นตัวอย่างจริง ในบทสนทนานี้มีเรื่องเล่าที่น่าจะช่วยให้เราเห็นภาพของโทมนัสที่ควรเสพได้ชัดขึ้นมากเลยใช่ไหมครับ เรื่องของพระเถระที่ชื่อพระมหาศิวะ
ใช่ค่ะ เป็นกรณีศึกษาที่ชัดเจนและกินใจมาก เรื่องก็คือ พระมหาศิวะท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่ที่มีชื่อเสียงมาก มีลูกศิษย์เป็นหมื่นเป็นแสนรูปเลย
โห
ในจำนวนนั้นหลายรูปปฏิบัติจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ไปแล้ว แต่ตัวท่านเองซึ่งเป็นอาจารย์กลับยังเป็นปุถุชนอยู่ค่ะ
โอ้โห สอนคนอื่นจนบรรลุธรรม แต่ตัวเองยังอยู่ที่เดิม แค่คิดตามก็รู้สึกถึงความกดดันในใจท่านแล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่ง ลูกศิษย์ที่เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งก็เห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องกระตุ้นอาจารย์ ท่านก็เลยแสร้งทำเป็นเดินทางมาไกลเพื่อขอเรียนธรรมะ
ครับ
พักก็ได้รับคำตอบเดิมว่าไม่ว่างตลอด
เหมือนท่านอาจจะติดอยู่ในบทบาทของครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่จนไม่มีเวลาให้กับเป้าหมายจริง ๆ ของตัวเอง
จนในที่สุดค่ะ ขณะที่พระมหาศิวะกำลังจะเข้าที่พัก ลูกศิษย์รูปนั้นก็ได้พูดประโยคที่กระแทกใจอย่างจังว่า ท่านอาจารย์ ท่านเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้มากมาย แต่กลับไม่อาจเป็นที่พึ่งให้ตนเองได้เลย
อืม
คำพูดประโยคเดียวนี้เองค่ะ ที่เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจทำให้พระมหาศิวะเกิดความสังเวชและเสียใจอย่างรุนแรง
ครับ
ความรู้สึกโทมนัสที่ท่วมท้นนี้เองค่ะ ที่กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลให้ท่านตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะต้องบรรลุธรรมให้ได้
แล้วท่านทำยังไงต่อครับ
ท่านตั้งสัจจะอธิษฐานแบบสุดขั้วเลยค่ะ คือประกาศว่านับจากนี้ไป จะไม่เอนหลังลงนอน และจะไม่ล้างเท้าที่เปื้อนฝุ่นอีกเลย จนกว่าจะบรรลุเป็นพระอรหันต์
เดี๋ยวนะครับ ไม่เอนหลังลงนอนและไม่ล้างเท้าเป็นเวลาเท่าไหร่นั้น
สามสิบ ปีค่ะ
สามสิบ ปี ไม่นอนราบกับพื้นเลย แค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้ว อะไรทำให้คนเรามีพลังใจทำอะไรแบบนั้นได้ขนาดนั้นครับ
ก็คือโทมนัสที่ควรเสพนี่แหละค่ะ ความรู้สึกสังเวชในวันนั้นมันแรงกล้าพอที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้ท่านปฏิบัติอย่างหนักหน่วง นั่งสมาธิเดินจงกรมไม่ยอมพักผ่อนอย่างคนทั่วไปเป็นเวลาถึง สามสิบ ปี
โอ้โห
จนกระทั่งในคืนสุดท้ายก่อนจะบรรลุธรรม มีเทพธิดาตนหนึ่งมาปรากฏกาย แล้วแกล้งเยาะเย้ยท่านว่า ท่านมัวแต่ร้องไห้เสียใจที่ไม่บรรลุธรรมอยู่นี้แหละถึงไม่ได้บรรลุสักที
อ้าว
คำเยาะเย้ยนั้นกลายเป็นเครื่องกระตุ้นสุดท้ายค่ะทำให้ท่านตื่นจากความหลงในความพยายามของตัวเอง แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด
น่าทึ่งมาก แปลว่าความทุกข์ความเสียใจความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น กลายเป็นเชื้อเพลิงที่ขับเคลื่อนความพยายามอย่างมหาศาลมาตลอด สามสิบ ปีเต็ม
ถูกต้องค่ะ และเรื่องนี้มีตอนจบที่งดงามมากคือ หลังจากที่ท่านบรรลุธรรมแล้ว ท้าวสักกะจอมเทพได้เสด็จลงมาจากสวรรค์เพื่อล้างเท้าให้ท่านด้วยพระองค์เอง
ๆ โอ้โห
พร้อมกับกล่าวว่า แม้เท้าของท่านจะดูสกปรกในสายตามนุษย์ แต่กลิ่นศีลและกลิ่นแห่งความเพียรของท่านนั้น หอมฟุ้งไปทั่วสวรรค์ยิ่งกว่ากลิ่นทิพย์ใด
อื้อหือ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากครับ
ๆ ค่ะ เป็นผลลัพธ์ของความเพียรที่เกิดจากโทมนัสที่ควรเสพจริง ๆ
เป็นเรื่องที่ให้กำลังใจอย่างมหาศาลเลยครับ แล้วทั้งหมดนี้มีความหมายว่าอย่างไรครับ หลังจากได้ฟังธรรมเทศนาทั้งหมดนี้แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับท้าวสักกะผู้ที่มาทูลถามตั้งแต่แรก
เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยค่ะ ทันทีที่ฟังธรรมจบ ท้าวสักกะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน
พระโสดาบัน
ใช่ค่ะ เป็นอริยบุคคลขั้นต้น ไม่ต้องกลับไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์อีก จากนั้นเรื่องน่าอัศจรรย์ก็คือ ร่างเดิมของท่านได้จุติหรือสิ้นอายุไขไป แล้วเกิดใหม่ในร่างที่หนุ่มกว่าเดิมทันทีณเบื้องพระพักตร์พระพุทธเจ้าเลย
เหมือนการเกิดใหม่ทางจิตวิญญาณจริงๆ
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมาก
แต่ถึงแม้จะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว ท่านก็ยังมีคำถามต่อไปอีก สมกับเป็นผู้ใฝ่เรียนรู้จริงๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ ท่านทูลถามต่อถึงวิธีปฏิบัติตนเพื่อความสำรวมในชีวิตประจำวัน ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสสอนโดยย่อ ถึงการประพฤติทางกาย ทางวาจา และการแสวงหาที่ชอบธรรม
ครับ
โดยเปรียบเทียบระหว่างการแสวงหาสิ่งฝ่ายโลก อย่างเช่น ทรัพย์สมบัติบุตรภรรยา ซึ่งมันไม่แน่นอน กับการแสวงหาที่ประเสริฐกว่าคือพระนิพพาน
ซึ่งในบทสนทนามีข้อแนะนำที่ดูเหมือนจะนำไปปรับใช้ได้ง่ายสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆด้วยใช่ไหมครับ คือหลักการที่ว่ามีแต่ไม่ยึด
ใช่ค่ะ แต่เอาเข้าจริงมันก็พูดง่ายแต่ทำยากนะครับ ในโลกที่ทุกอย่างกระตุ้นให้เราต้องมีต้องยึด จะเริ่มฝึกเรื่องนี้ได้ยังไงครับ
ท่านแนะนำให้เริ่มจากวิธีคิดก่อนค่ะ คือการฝึกคิดว่ามีก็ได้ ไม่มีก็ได้
มีก็ได้ ไม่มีก็ได้
ค่ะ
เช่น ถ้าเรามีเงินทองก็ใช้ประโยชน์จากมันไป แต่ถ้าวันหนึ่งมันต้องหายไป เราก็ต้องอยู่ให้ได้ ไม่ทุกข์จนเกินไป หรือกับความสัมพันธ์ ถ้ามีคนรักอยู่ก็ดูแลกันไป แต่ก็ต้องเตรียมใจว่าวันหนึ่งอาจต้องพรากจากกัน
อืม
การฝึกมองแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยคลายความยึดมั่นถือมั่นลงทีละน้อย ซึ่งนี่คือหัวใจของการปฏิบัติในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
ถ้าให้สรุปใจความสำคัญของสิ่งที่เราคุยกันทั้งหมดในวันนี้ก็คือ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้สึกอะไร แต่อยู่ที่ว่าความรู้สึกนั้นกำลังนำเราไปสู่จุดไหน
ใช่เลยค่ะ
ความสุขที่ผูกติดอยู่กับการยึดมั่นในกามสุข จะทำให้เราจมลงไปในวังวนของความอยากที่ไม่สิ้นสุด
อืม
แต่ความทุกข์ที่จุดประกายให้เกิดความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง สามารถเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุดให้เราเติบโตและก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้
ดังนั้นทักษะที่สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้เฝ้าดูโลกภายในของตัวเองให้ได้ค่ะ
ผู้เฝ้าดู
ค่ะ คือการมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น มองเห็นมันเหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่ง เข้าใจเหตุผลของมัน โดยไม่กระโจนลงไปเป็นตัวละครในเรื่องเสียเอง ไม่ว่าอารมณ์นั้นจะเป็นสุข ทุกข์ หรือเฉยๆก็ตาม การเฝ้าดูได้โดยไม่เข้าไปแทรกแซงนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริง
และนี่คือแง่คิดสุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อครับ ในเรื่องเล่าของพระมหาศิวะ มีรายละเอียดเล็กๆ ที่น่าสนใจคือ ตอนแรกที่ท่านตัดสินใจปฏิบัติอย่างจริงจัง ท่านคิดว่าคงใช้เวลาแค่ สองสาม วัน ก็น่าจะบรรลุธรรมแล้วนะ
อืม
เราทุกคนก็คงเป็นเหมือนกัน คือมักจะประเมินความพยายามที่ต้องใช้ในการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต่ำกันไปเสมอ
จริงค่ะ
แต่เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่าความพยายามอย่างต่อเนื่องตลอด สามสิบ ปี แม้จะเจ็บปวดและยาวนาน แต่ท้ายที่สุดมันก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นคำถามที่เราอาจจะลองกลับไปถามตัวเองก็คือ การฝึกฝนที่ต้องใช้เวลายาวนานและยากลำบากอะไรในชีวิตของเรา ที่มันคุ้มค่าพอจะอดทนทำเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างแท้จริง